สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวน้องเจมม่านะฮะ ในเกม Illusion Connect นะอ่าเกมนี้นะครับเขาอัปเดตตัวละครนี้พร้อมเข้ามากับกิจกรรมฮาโลวีนนะ แล้วก็จะมีตู้แยกนะครับ ก็ไปสุ่มกันได้ สรุปผมสุ่มมาได้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิว skill ให้ดูกันนะครับ เอ่อการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่อุปกรณ์ เนาะตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ขั้นขั้นก็อยู่ที่ สาม ดาวนะฮะ ยังไม่ได้เพิ่มเพราะว่าไม่มีเศษเนาะ ถัดมาก็ status ต่างๆ ก็อ้างอิงจากเลเวล สี่สิบห้า นะฮะ ตอนนี้เออเจมม่าบวกที่ หนึ่ง ตัวละครตัวนี้เป็นสายโจมตีนะ รูปดาบนะครับ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่เกือบ สามพัน นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตีแรงนะครับ แต่ว่า เออมันจะใช้ในกิจกรรมของฮาโลวีนมันจะคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงกิจกรรมไอ้ฟักทองนะฮะ แต่ว่าด่านธรรมดาผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เออใช้ได้นะฮะ ถือว่าใช้ได้ผมไม่อวยมากละกันนะ เออถ้าจะอวยก็อวยตรงท่านั่งนี่แหละนะ <laughs> skill ที่หนึ่งนะครับ โจมตีธรรมดาสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะของพลังโจมตี ต่อ unit หนึ่งตัวนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ของ สองพันเก้าร้อย นี่เนาะ skill ที่สองนะครับจะเป็นท่าพิเศษ ท่าพิเศษก็คือมันจะติดตัวไว้นะครับ เจม่าจะมีโอกาสกระโดดไปสร้าง damage คือมันจะกระโดดออกไป แล้วก็จะไปโจมตีนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี อันนี้จะมีโอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การโจมตีทุกการโจมตีของเอมม่าเนี่ย เออเจมม่าเนี่ย จะดูดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ damage ที่ทำได้ไม่ว่าจะเป็นทุกท่านะครับ ท่า ulti ท่านี้ก็จะดูดนะครับ ก็ถ้าได้ตีก็จะดูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ต่อไปท่าที่ สาม จะเป็น skill สังหาร skill ulti นะครับ จะสร้าง damage สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองพันเก้าร้อย นี้นะครับ แล้วก็ ต่อ unit หนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษสร้าง damage อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูยิ่งศัตรู เอช พี เยอะก็จะโดนหนักนะครับ เอ่อแล้วยังมี damage เพิ่มเติมอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย skill นี้ค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่เอาไปใช้ฉากธรรมดา ฉากทั่วไปฉากเนื้อเรื่องมันก็ก็ถือว่าอยู่ในระดับแรง แต่ก็ไม่ไม่ไม่ over จนเกินไปนะครับ แต่ว่าเอาไปใช้ในฉากฟักทองอีเวนต์ฟักทองฮาโลวีนนะครับ ค่อนข้างจะแรง เดี๋ยวเราจะไปลองทั้ง สอง ฉากให้ดูนะครับ เอ่อสุดท้ายเป็น skill passive ติดตัว skill ช่วงเวลาล่านะฮะชื่อเอ่อเมื่อเจมแม่ตายจะคืนชีพหนึ่งตุหนึ่งครั้ง อันนี้เขาให้ แค่ครั้งเดียวนะครับ จะคืนชีพได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับ จะมีพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็พลังป้องกัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ เอช พี เนี่ยจะฟื้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ ในณที่นี้ก็คือ เจ็ดสิบสาม เท่านั้นนะฮะ ฟื้นขึ้นมาแล้วจะใช้ skill ulti ได้เลย ทันที เพราะว่าค่าโทสะเต็มนะครับ แต่ว่าการที่ใช้ skill ulti เนี่ยบางทีเราจะถูกอาจอาจจะถูกแทรก turn ได้โดยฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะว่าบางทีตอนเราตายฝ่ายตรงข้ามก็เกรดเต็มเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงมาแล้วใช้ได้เลยนะครับ แต่ไม่ทุกครั้งนะครับ ก็คือเกรดเต็มนั่นแหละ แต่พอดีถ้าเขาเกรดเต็มอยู่แล้ว สาม ตัว สอง ตัวพร้อมกันเนี่ยเราจะโดนโจมตีก่อน แต่เอ็มเจมม่าอาจจะไม่โดนโจมตีก็ได้นะฮะแต่ถ้าโดนสวนมาก่อน เจมม่าก็จะตาย ยังไม่ทันได้ใช้ ulti ก็ตายนะครับ แต่หลักๆก็คือ ฟื้นขึ้นมาพร้อมเกรดเต็มนะฮะ แต่ เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไปเราลองเอาไปต่อสู้นะครับ ก่อนอื่นผมจะลองสู้ในฉากธรรมดาก่อนนะฮะฉากเนื้อเรื่อง
ぼーっとしてる暇があったら、もっ
เรามาที่พังทลายตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด ขออภัย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หกขีดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ผมจะใช้ ใช้แต่ตัวแท้งแล้วกัน แล้วก็ ปล่อยให้น้องเจมม่าตายนะครับ damage มันจะเทียบเคียงเป๊ะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี buff ของ leader ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่ออาวุธที่สวมใส่ด้วย ในหน้าที่ที่ผมไม่ได้ใส่อาวุธนะครับ อย่างที่บอก เรามาลองดูแค่ skill นะครับ ว่าจะเป็นยังไง
いただきます。
โอเค เริ่มต้นนะ ผมจะเอาน้องวางตั้งแต่ไว้ตรงหน้าเลยแล้วกัน จะได้ใช้ก่อน
美味珍味百
นี่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ เห็นไหมฮะ
味。ごちそうさま。
ว่าถ้ากระโดดไปโจมตีแล้วก็ดูดสุ่ม
美味珍味百味。やあ、受けるがいい。
อ่า ผมจะวางแท้งเป็นหนึ่งตัวนะครับ แต่วางด้านล่าง
妖精
<laughs> เดี๋ยวรอน้องตาย อ่ะ ตายละ ตายละ
沈め。
ปึ๊บ ลงมานะฮะ
これが私の誇りよ。
นี่หน้าที่นี้แท้งเราถึง turn ก่อนนะฮะลงมาแล้วใช้ skill ได้เลย
美味珍味百
หนึ่งครั้ง แต่ถ้าตายอีกทีครั้งนี้ไม่ได้แล้วนะ
妖精の翼の中沈め。
เรียบร้อย
私は
น้องตายแล้วครับ ปึ๊บ
人には
อ่า รอ lead เราตายนะฮะ
やあ、受けるがいい。
อ่ะหยุดเลยดีกว่า
妖精の翼の中に沈め。
นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็น้องสามารถ เออเขาเรียกว่า ตื่นขึ้นมาได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ skill ได้เลยนะ แต่ความแรงก็อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นที่อาวุธด้วย แต่ก็พา damage ก็ไม่ถึงกับ over มากมายนะครับ แต่มันจะ over ในฉากของ ไอ้ ฟักทองนะ เราไปดูฉากฟักทองกัน
食事の時は
อืม นี่นะครับกิจกรรม
感謝。
เพราะว่าในฉากนี้นะฮะ เขาจะเพิ่ม damage ให้เจมม่าอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม เท่านะครับ อ่า แล้วก็ค่าคุ้มกัน damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรามาลองตีฉากบอสนะ ฉากบอสเนี่ย ก่อนที่จะได้น้องเจมม่าเนี่ย ผมจะตีต้องตีประมาณ สอง รอบนะครับ กว่าจะตาย แล้วก็ลงกันทั้งทีมนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะผมจะปึ๊บปึ๊บ เอ่อ ตัวเดียวก็ได้นะฮะ แล้วก็ buff buff ก็แทบจะไม่มีเลยเนาะ ลองสมดุล โอเค นิดหน่อยครับ ไม่เป็นไร เอาเจมม่าลงตัวเดียว
飾り付けは悪くない感じね。
นะฮะแล้วก็โอเค ตัวเดียวเลยแล้วกัน ไป
いただきます。
มันจะตีตาม เอช พี ของศัตรูด้วยนะฮะ ถ้า ulti เขา อ่า ผมจะลงเจมม่าตัวเดียวเลยนะครับ
美味珍味百味。
สามหมื่นสามนะครับ แล้วก็
美味珍味百味。死神にまで愛されたのか。
อีกทีหนึ่ง เห็นนะครับ จะแรงโอเวอร์มากในฉากของ <laughs> ฟักทองนะฮะ ก็น้องเจมม่านะฮะ ท่านั่งทลายฟ้าทลายดินนะ โอเค สำหรับคลิปรีวิวตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่จะเลือกใช้นะครับ ผมก็คิดว่าตัวเนี้ยมันก็แรงดีนะฮะ ก็สวยดีนะสะสมแล้ว limited ด้วยนะ ก็เก็บกันให้ได้แล้วกันนะครับ ถ้าใครได้แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมครับผม